คุณกำลังประสบปัญหากับร้าน Robux rate ดี rate สุดคุ้มกันอยู่ใช่ไหมล่ะ ถ้าคุณกำลังหาอยู่ผมขอแนะนำร้าน Thaiblox ร้าน rate จอยกลุ่ม rate สามจุดห้า rate ไอ ดี Pass rate หกถึง rate เก้า แล้วก็อย่าลืมสมัครสมาชิกก่อนเติมด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมสุ่มของรางวัลด้วยนะครับ รางวัลสูงสุด หนึ่งร้อย Robux นะครับผมอย่าลืมไปเติมกันนะครับ โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคำสมิดาทุกคนกันด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะครับผมนะ คลิปนี้ก็จะมาสอนถึงเรื่องเกม Age of Hero นั่นเองนะครับผมนะ trick การฟาร์มเกม Age of Hero นั่นเองนะครับผมหลังจากที่ผมได้ทำการใช้ฟาร์มมาเวลาสักประมาณ สามสิบ นาทีได้นะครับทุกคนหรือมันก็ ยี่สิบ นาทีนะ ผมสามารถจับที่เกมนี้ได้และอย่างง่ายดายนะครับผมอย่างแรกเลยเนี่ยที่ผมจะมาสอนอย่างแรกเลยนะครับผมนะนั่นก็คือตอนแรกที่เราเกิดมาเราจะเกิดในที่ที่แห่งนี้นั่นก็คือเหมือนกับฐานอเวนเจอร์ครับนะมันจะเกิดตรงนี้เลยนะครับนะให้ทุกคนนะฮะกระโดดลงมาเลยนะครับกระโดดลงมาข้างล่างนะครับทุกคนจะลงมาข้างล่างก็เจอกับพวกแบบของแบบนี้ใช่ไหมล่ะซึ่งผมขอบอกไว้อย่างนึงแล้วกันนะครับผมนะว่าการที่เราจะมาเล่นในเกมนี้เนี่ยเราต้องเราจะต้องซื้อเซิร์ฟฟรีนะครับผมนะอย่างแรกเลยต้องมีเซิร์ฟฟรีนะครับผมนะใครที่ไม่มีเซิร์ฟฟรีนี่ฟาร์มยากแน่นอนนะครับผมนั่นก็คือว่าเราอาจจะโดนฆ่าได้นะครับนะนี่ก็คือแบบว่าคือแบบ real ๆเลยนะครับผมแบบว่าผมมาเข้าเซิร์ฟธรรมดาเล่นกันนะเห็นไหมแบบเขาจะมีพลังแบบโหดๆแบบนี้คือเขาสามารถฆ่าเราได้ทุกคนคือเราสามารถตายได้แค่นั้นเองนะครับผมนะซึ่งผมได้ฟาร์มเป็นระยะเวลาไม่ค่อนข้างที่จะนานมากนะแค่สิบ ยี่สิบนาทีก็เลเวลสิบห้าแล้วอ่ะก็ผมก็ฟาร์มมาสักแป๊บหนึ่งผมก็จะจับ trick ได้นะครับก็จะมาบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับผมนะอย่างแรกเลยเนี่ยครับนะที่เรามาเราจะได้เป็น power ให้คนกดที่ power นะครับผมนะมันจะอยู่ข้างๆสูตรนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะให้ skill point มาเท่าไหร่นะครับแต่ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเริ่มอัพไปที่การบินการบินกับการวิ่งนะครับผมซึ่งสองอันเนี้ยจะถามว่าแตกต่างกันไหมมันไม่แตกต่างกันหรอกครับคืออันนี้มันคือการวิ่งนะครับนะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับนะนี่คือการวิ่ง super speed นะครับผมซึ่งมันวิ่งเร็วอยู่นะคนในคนใน map ค่อนข้างที่จะใช้กันแต่ว่าผมไม่ค่อนข้างที่จะได้ใช้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้อัพมันนะครับผมเล่นเป็นการบินมากกว่านะครับมันจะอัปเกรดได้โดยการใช้ skill point นะฮะแล้วก็อีกอันนึงก็คือการบินนะครับผมซึ่งเป็นอันที่ผมใช้อยู่นะครับมันเป็นอันที่ผมใช้อยู่นะครับซึ่งมันหล่อเท่มากนะครับมันก็จะบินได้แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมมันก็จะบินเร็วหน่อยเพราะว่าผมอัพไปแล้วนะครับนะแต่นะครับผมแต่ว่าข้อเสียมันก็จะแตกต่างกันคือว่า คือว่าอันเนี้ยมันจะสวย มันจะมีออร่าสีน้ำเงินเป็นสีฟ้าๆเหมือนกับตัวละครในมาเวลตัวหนึ่งนะครับผมนะที่เขาวิ่งนะฮะใน Age of Ultron นะครับผมนะเขาไอตัวนี้มันคือว่ามันจะวิ่งเร็วนะครับนะถ้าใครที่ใช้มันจะวิ่งเร็วนะครับแล้วก็อัพไปเรื่อยๆมันจะเร็วกว่าบินนะครับผมแต่ว่าบินเนี่ยมันจะได้สปีดภาพที่เยอะกว่าคือว่าเวลาเราบินเนี่ยเราจะเห็นมุมสูงใช่ไหมล่ะครับพอเราเห็นมุมสูงเนี่ยเราก็จะหาพวกแบบลูกกระจอกได้ง่ายๆแบบนี้อ่ะคือเราจะเราจะได้แบบว่ามุมที่มันดีกว่าคนอื่นนะครับเราจะได้มุมที่มันดีกว่าการวิ่งนะครับแต่การวิ่งมันจะเร็วกว่านะครับซึ่งข้อเสียมันก็แตกต่างกันนะครับผมนี่ก็ต้องลองเอาไปปรับใช้กันเองแล้วกันนะครับผมนะแต่ส่วนมากคนในเซิร์ฟเขาจะใช้วิ่งมากกว่านะครับผมนะส่วนอีกอันหนึ่งนี่ก็คือเป็น wall skill นะครับผมนะซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นการปีนนะครับเป็นการปีนไต่กำแพงนะครับผมนะซึ่งผมจะไม่ให้ดูแล้วกันนะส่วนนี้ก็น่าจะเป็นการแบบว่าเคลื่อนที่โดยใช้ใยแมงมุมนะครับผมนะเป็นคล้ายๆแบบสไปเดอร์แมนเลย อันนี้ก็จะเป็น skill Fireball นะครับผมนะ Fireball นี่ก็คือ ability หรือการโจมตีนั่นเองนะครับผมนะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็แรงใช้ได้เลยนะส่วนของพีก็แตกแล้ว อันนี้ผมไม่ได้อัพเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เหมือนจะ skill น้ำแข็ง skill สายฟ้า แล้วก็ skill Ingenuity Blade นะครับผมซึ่งมันจะเป็นสีม่วงๆแบบเนี้ย ซึ่งผมก็ไม่รู้มันคือลูกอะไรนะ น่าจะเป็นพลังขึ้นอะไรสักอย่าง อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกับเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับตัวเองนะครับ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นเชคไนท์นะครับผม แล้วก็เป็นการป้องกันเป็น Energy Shield นะครับผม Energy Shield นะฮะ ซึ่งอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนนะครับนะ มาดูเกมนี้นะครับผมนะ หรือใครอยากจะฟาร์มเกมนี้นะครับ ผมจะบอกที่การฟาร์มให้นะครับ อย่างแรกนะครับที่เราเข้าเกมมา เราจะมี skill point เท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเลือกอัพไปที่การบินหรือการวิ่งนะครับ ทุกคนเลือกเลยนะครับ ว่าจะเอาอันไหนเป็นอันดับแรกนะครับ ผมนะระหว่างบินกับวิ่งนะครับ แล้วก็อย่างที่สองคือผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมาเลือก skill ในการใช้นะครับผมนะ skill ก็จะมีประมาณนี้นะครับ skill ไฟ skill ไอคู skill ไฟไฟฟ้า แล้วก็ skill แบบว่าสีม่วงๆนะครับผมนะ ซึ่งผมจะให้ทุกคนนะครับ เรื่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทุกคนต้องเลือกประมาณนี้นะครับผมนะนี่ที่ผมเลือกให้ดูเลยนะฮะ อันนี้มันมีประโยชน์มากนะครับสำหรับในเกมนี้นะครับ ส่วนอย่างอื่นมันก็เป็นปกตินะครับผมนะ เอาง่ายๆคืออันแรกมันจะเป็นการเคลื่อนที่นะครับผมอันแรกคือเป็นการเคลื่อนที่ อันที่สองจะเป็น skill อันที่สามคือพลังเสริมนะครับผมนะ เออ แต่ว่าตอนแรกที่ผมเข้ามาเนี่ย ผมเลือกอาร์การบินก่อนนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าการบินหามันจะง่ายกว่า นอกจากการวิ่งนะครับ แล้วก็ skill ผมก็เลือกเป็น skill ไฟมาว่ามันแรงกว่า แล้วก็ skill สีม่วงนะครับ ซึ่งมันเป็นไกลกว่าแล้วก็แรงกว่าด้วยนะครับเห็นไหมผมใช้ไปไกลถึงเร็วมากเลยนะฮะ แล้วก็ trick ในการฟาร์มสำหรับใครที่ใช้ การบินนะครับผมนะ การบินนะครับเป็นจะง่ายกว่าการที่เราจะไปเดินหานะครับ ในตอนแรก แต่ตอนท้ายๆเนี่ยการวิ่งมันจะดีกว่านะครับผมนะ อย่างแรกเลยนะครับผมพอเราบินได้เนี่ย เราก็ให้ทุกคนนะครับไปหาพวกลูกกระจอนแบบพวกนี้แบบนี้นะครับผมนะ ซึ่งมันจะใส่หมวดเฟิร์มแบบนี้เราก็ตีค่าค่ามันนะครับ เวลเราก็จะขึ้นเนาะ พอเวลเราขึ้นแล้วเนี่ยผมอยากให้ทุกคน ฟาร์มถึงเลเวลห้านะครับผมนะ แล้วก็แบ่งอัพไปที่ damage นะครับผมนะ หรือ strength นั่นเองนะครับ อัปเดตไปที่ strength แล้วก็อัปเดตที่ Agility นะครับผมนะ อัพไปอย่างละครึ่งนะครับผมก็คือเราอาจจะได้มา เราก็อัพไปเท่าๆกันนะครับผมสองอย่างนี้นะฮะ ส่วนเลือดกับ Vitality เนี่ย อันนี้ผมยังไม่แนะนำนะครับผมว่าสำหรับใครที่ยังเริ่มฟาร์มอยู่นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปสู้กับใครไงเข้าใจไหมคือถ้าเราไม่มีเซิร์ฟวีเราก็จะตายแบบนี้ได้นะครับผมซึ่งมันไม่ค่อยดีนะฮะ ซึ่ง เจอกันแน่หน้าตูดเออ พอเราเกิดมาใช่ไหมครับ เราอาจจะเกิดตรงที่ที่มันแปลกใหม่หน่อย ก็ให้เราเนี่ยบิน พอเราบินมันก็จะง่ายกว่า คือเราเห็นศัตรูได้ง่ายกว่านะครับ เราก็จะฟาร์มง่ายกว่า คือเราเห็นทุกอย่างได้ง่ายกว่าแค่นั้นเองนะครับผมนะ ก็ให้ทุกคนนะครับ บินแล้วก็หา monster แล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ จนเลเวลประมาณถึงเลเวลสิบห้านะครับ ให้ทุกคนนะครับแบ่งอัพจาก Strength กับ Agility นะครับ แล้วก็ไปอัพกับ Vitality แล้วก็ Health บ้างก็ได้นะครับผมนะนั่นก็เอาไปแบ่งใช้กันเอาเองและกันนะครับผมนะ ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็ให้เราฟาร์มไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมหามอนแล้วก็บินตีไปเรื่อยๆนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับนะ เราก็ตีใช้ skill ใช้ใช้สกงใช้ skill ไปนะครับผมก็จะง่ายขึ้นอีกนะครับผมนี่ ก็ง่ายๆเลยนะครับสำหรับที่การฟาร์มแบบการบินนะครับผมนะ ผมจะมาสอนแค่การบินกับการวิ่งแค่นั้นนะครับผมนะซึ่งมันเป็นอะไรที่คนในเซิร์ฟค่อนข้างที่จะใช้กันมากที่สุดแล้วนะครับนะเราก็แค่ตีแล้วก็วิ่งวิ่งไปนะครับผมตีแล้วก็บินบินไปนะ ส่วนการวิ่งเนี่ย การวิ่งนี่คือเราต้องเอามาใช้แบบมีประโยชน์นะครับผมนะซึ่งมันจะตอนแรกอาจจะวิ่งไม่ค่อยเร็วมากนะครับมันจะวิ่งไม่ค่อยเร็วมากแต่ถ้าเราอัพด้วย power ของ skill point เนี่ยมันจะเร็วขึ้นนะครับผมคือตอนนี้มันบวกหกแต่ว่าการบินผมบวกตั้งสี่สิบแปดผมอัพแค่การบินไงครับทุกคน แล้วก็วิ่งแล้วก็ตีตีตีมอนพวกนี้ไปนะครับวิ่งตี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 ไปนะครับผมนะแต่ประสิทธิภาพของการที่เราจะวิ่งและตีเนี่ยมันจะเยอะมากกว่าการบินนะครับคือเราจะเร็วกว่าการบินนะครับนะการบินมันจะช้ากว่านะครับแต่การวิ่งมันจะเร็วกว่านะครับผมนะส่วนการที่เราเลือกเป็นฮีโร่กับเลือกในการที่เราเลือกเป็นฮีโร่กับการเลือก villain นะครับผมนะซึ่งมันไม่ได้แตกต่างกันนะครับมันคือการอยู่ในเผ่าไหนนะครับผมง่ายๆก็คือ เราตีตัวนี้เราอาจจะเป็น villain ก็ได้นะครับผมนะคือเราอาจจะอยู่สองฝั่งนี้แหละนะครับซึ่งมันก็เป็นการฟาร์มครั้งแรกซึ่งมันก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับท่านผู้ชมนะ ซึ่งกันผมก็โดนฆ่าตายแบบนี้นะก็คืออย่างที่ผมไม่บอกก็คือซื้อเซิร์ฟวีมาเล่นจะดีกว่านะครับซึ่งเซิร์ฟวีก็ไม่ค่อยที่จะแพงมากก็แค่หนึ่งร้อย Robux นะครับผมนะสำหรับการฟาร์มนั้นก็มีแค่นี้นะครับผมนะสรุปอย่างง่ายเลยก็คือการฟาร์มโดยใช้การบินนะครับผมก็คือบินไปแล้วก็อัพ skill อัพ skill ระหว่างสี่อันนี้นะครับผมนะจะเลือกอันไหนก็ได้นะครับนะเลือกอันไหนก็ได้เลยนะครับแต่แนะนำแนะนำให้ใช้เป็นไฟ damage กับ Energy Base นะครับมันจะมันจะแรงกว่าสองอันตรงกลางนี้นะครับจะแรงกว่าสายฟ้ากับน้ำแข็งนะฮะแล้วก็ส่วนการวิ่งเนี่ย ผมจะแนะนำว่า ให้อัพการวิ่งไปเยอะๆเลยนะครับนะซึ่งผมจะให้ดูนะครับว่ามันจะวิ่งเร็วขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมซึ่งเวลหนึ่งเนี่ยมันจะอัพมาสาม agility นะครับผมจะลองวิ่งดูนะฮะนี่เห็นไหมมันจะวิ่งเร็วขึ้นนั่นก็คือว่าการวิ่งมันจะมีประสิทธิภาพกว่านะครับนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเนี่ยเกมนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มแต่ไม่มีติ๊กฟาร์มผมก็แนะนำให้แล้วนะครับผมนะก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันขอบคุณทุกคนนะครับที่กดไลค์และกด subscribe ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย sub แล้วนะครับผมนะก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมนะก็สำหรับนี้ครับกับผมนายนีโอขอลาไปก่อนแล้วกันแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ